สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อเสบียงบุญของคุณนะคะ ในตอนนี้มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะอ่ะเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะแบบดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะนีน่าขออนุญาตเท้าความคำว่ามนุษย์ก่อนนะว่าเราเน่ะเป็นมนุษย์ในประเภทไหนนะคะ มนุษย์เนี่ยมีอยู่สี่จำพวกด้วยกัน เราอยู่เหล่าไหนกลุ่มไหนนะคะ เช็คพลังงานก่อนเนาะกลุ่มที่หนึ่งนะก็คือว่าหมายถึงคนที่มืดมานะคะ แล้วก็มืดกลับไปนะคะ อันนี้จะหมายถึงคนที่แบบว่าเอ่ออยู่อยู่ในฐานะที่ เอ่อยากจนนะคะ ยากจนยากไร้นะคะ ไม่ค่อยจะมีเงินนะคะ เขาเรียกว่าแบบไม่มีกินไม่มีใช้นั่นแหละเนาะ แล้วก็ เอ่อแม้กระทั่งร่างกายนะคะ ก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสมประกอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เคยทำบุญเอาไว้เลยนะคะคนประเภทนี้นะ สร้างแต่ความชั่วเอาไว้ ถ้าใครที่เป็นประเภทแบบนี้นะคะ พอตายไปนะ จะอยู่ในภพภูมิทุกขตินั่นเอง นะคะ อันนี้คือมนุษย์ประเภทที่หนึ่งนะคะ มนุษย์ประเภทที่สองก็คือคนที่มืดนะคะ มืดมานะคะ แต่ว่าสว่างกลับไป หมายถึงคนที่แบบว่าอยู่ในตระกูลที่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ ไม่ได้แบบฐานะแบบรวยแบบล้นฟ้า แต่ว่าแค่มีกินมีใช้นะคะ ไม่ได้ขัดสน แต่ว่า เอ่อสร้างบุญเอาไว้เยอะมากในชาติภพนี้นะคะ พอจะไปก็จะไปแบบสว่างไสวนะคะ ก็จะอยู่ในภพภูมิที่สุคตินั่นเอง ก็คือภูมิของการเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดานางฟ้านั่นเองนะคะ ประเภทที่สามก็คือคนที่สว่างไสวมางดงามมากนะคะ แต่ว่าพอจะกลับไปก็กลับไปแบบมืดนะคะ หมายถึงคนที่เกิดในตระกูลสูงส่งร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองมีกินมีใช้ไม่ได้ขัดไม่ได้ขัดสนนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ แต่สร้างแต่ความชั่วเอาไว้เยอะมากนะคะ ไม่เคยสร้างความดีเอาไว้เลยตอนในตอนที่เป็นมนุษย์นะ ถึงแม้จะสร้างก็สร้างเอาไว้น้อยนะคะ สร้างความชั่วเอาไว้เยอะมากกว่านะคะ เรียกว่ากินบุญเก่าแล้วกันนะคะ พอจะตายไปนะก็จะแบบไปอยู่ในภพภูมิที่ต่ำนะคะ ก็คือทุกขตินั่นเอง ประเภทที่สี่นะคะ ก็จะเป็นคนประเภทแบบว่าสว่างมาเลยนะ สว่างไสวมาก แต่พอจะไปก็ไปแบบสว่างเหมือนกัน หมายถึงคนที่อยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองมีชีวิตที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สร้างความดีเอาไว้เยอะมากนะคะ ก็คือสร้างเอาไว้ตลอดนะคะ ไม่เคยเกี่ยงในเรื่องของคำว่าการทำบุญทำทานนะคะ ก็พอจะไปนะจะอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นก็คือสุคตินั่นเอง อาจจะเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดานางฟ้าก็ได้ชั้นไหนก็ได้นะคะ อ่ะก็ลองเช็คกันนะว่าเราเน่ะเป็นมนุษย์ประเภทไหนกลุ่มไหนนะคะ เอออ่ะ เรามาดูกันนะคะเสบียงบุญของคุณนะคะ คุณได้สร้างหรือสะสมอะไรเอาไว้มาบ้างนะคะ อืมตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ จนถึงปัจจุบันเลยนะ สร้างบุญเอาไว้เยอะมาก คือน่ารู้สึกว่าพลังบุญของคุณนะ ขอดูก่อนซิกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย พลังบุญของพฤษภ โห มันจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แต่ยังไม่ถึงร้อย อืม มันขาดอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แสดงว่าคุณได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ สูงมากเลยนะ เยอะมาก เหมือนราศีอะไรสัก นี่น่าเองจำไม่ได้ว่ามีราศีอะไรที่แบบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ คุณได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณขาดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อืม หนึ่ง สิ่งที่ทำให้คุณขาด หนึ่ง คุณเครียดจนเกินไป คุณมีความกดดันในบางเรื่อง ไม่ว่าคุณจะกดดันเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินก็ตาม พอคุณรู้สึกว่าคุณกดดันคุณเครียด คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองแบบดูเบื่อ ดูหน่าย อาจจะแบบเผลอหลุดคำพูดอะไรที่แบบว่ามันน่าเบื่อน่าเซ็งออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละทำให้คุณโดนหักคะแนนนะคะ แต่ว่าบุญอะไรก็ตาม บุญใดๆก็ตามที่คุณได้สร้างเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานให้กับคนจนคนยากไร้หรือว่า เอ่อ ทำบุญให้กับพระสงฆ์พระเจ้านะคะ บางคนถวายน้ำ บางคนถวายยา ยาอย่างเช่นอาจจะแบบเป็นยารักษาโรคถวายกับพระ หรือว่าอาจจะเป็นยาที่แบบ เขาเรียกว่านะ เป็นการแบบเอาเงินไปซื้อยาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนะคะ ก็เนี่ยอาจจะเป็นอานิสงส์ที่คุณได้สร้างนะคะ เอ่อ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะแบบว่า ตั้งมูลนิธิขึ้นมานะคะ ตั้งมูลนิธิอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วก็อุปการะเด็กนะคะ ที่กำพร้านะคะ อืม ให้การสนับสนุนเด็กที่เขาด้อยโอกาส เด็กที่เขามีความรู้ความสามารถแต่เขาด้อยโอกาส อืม นะคะ บางคนก็ ถวาย ของใช้ที่จำเป็นในกิจของสงฆ์ อ่า ปลูกต้นไม้ใหญ่ในวัดนะคะ เอ่อ บางคนก็ ถวายใหญ่กว่านั้นนะ ให้มากกว่านั้น นะคะ บางคนนะค่ะ บางท่านนะ ถวายอะไรนะ โต๊ะหมู่บูชา เออ โต๊ะหมู่บูชา หรือเป็นแท่น นั่งของพระสงฆ์ที่เวลาที่ท่านออกแบบ ออก ออกในเรื่องออก เอ่อ เรียกว่านะ เทศนา ให้กับชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะ มี มีใครทำแบบนี้ไหม แล้วก็มีบางท่านก็คือถวายหลอดไฟดวงไฟถวายเทียน นะคะ อืม บางท่าน เดี๋ยวนะ บางท่านนี้ก็คือ ถวายดอกไม้ นะคะ ในวันสำคัญสำคัญ อืม แต่ส่วนใหญ่เหมือนคุณจะถวายแต่ของดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ให้กับ ให้กับทางวัด แบบประมาณเนี้ย บางคนน่ะเห็นเป็นเก้าอี้อ่ะ เป็นเก้าอี้แบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าเป็นเก้าอี้ที่แบบ ที่แบบพระสงฆ์ท่านน่ะ นั่งเทศนาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ นะคะ เออ อันเนี้ยคืออานิสงส์ อานิสงส์เยอะนะ บุญเยอะมากนะคะ บางท่านนะคะก็คือ ร่วมบริจาคเงินก้อนหนึ่ง สร้างรูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าวัด ประตูวัดทางเข้าวัดอะไรประมาณนี้ อืมนะคะ ก็ได้อานิสงส์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากนะคะ เยอะมาก อ่ะ เรามาดูกันซิว่าบุญนี้นะคะ จะทำให้คุณอ่ะได้ไปอยู่ในภพภูมิไหน สวรรค์ชั้นไหนนะคะ อืม จริงๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ควรจะได้อยู่ในสวรรค์ที่สูงนะ ควรจะอยู่ใน ใน ในที่แบบสวรรค์ชั้นสูงๆ แต่ว่าคือ มันเหมือนกับว่ามี เขาเรียกว่าเหมือนมี มีกรรมมาตัดทำให้เราแบบได้บุญไม่เต็มร้อยนะคะ เหตุผลเนี่ย ปัจจัยเนี่ยทำให้คุณนะคะ ได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นหนึ่งนะคะ สวรรค์ชั้นหนึ่งก็คือชั้นจาตุมนะคะ ชั้นจาตุม อ่า ประเภทนี้จาตุมก็คือสวรรค์ของ เป็นที่อยู่ของเหล่านาคครุฑคนทานวิทยาธรกุมภัณฑ์ เอ่อ เหล่ากินรีกินนอนนะคะ แล้วก็สวรรค์ชั้นนี้นะที่สำคัญก็คือเหตุที่ทำให้เราไปอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ได้นะคะ หนึ่งก็คือ หนึ่งเรารักษาศีล ศีลห้า ศีลแปด ทำความดีเอาไว้เยอะนะคะ ทำไว้เยอะกว่าการทำบาป ชักชวนให้คนอื่นทำความดีอยู่ตลอดเวลา แต่การทำบุญของเราในบางครั้งนะเราหวังผลประโยชน์มากจนเกินไป หรือบางทีอาจจะแบบทำบุญแบบไม่ได้สม่ำเสมอนะคะ เลยทำให้ไปอยู่ในภพภูมินี้นะคะ อายุขัยของสวรรค์ชั้นนี้นะก็คือหนึ่งวันเท่ากับ ห้าสิบ ปีของโลกมนุษย์นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เสวยสุขในสวรรค์ชั้นนี้กี่วันกันนะคะ บางคนอาจจะแบบเสวยสุขอยู่ประมาณ เจ็ด วันก็ได้ บางคน สิบ วัน บางคน สิบห้า วัน มันก็จะแบบแล้วแต่วงจรชีวิตของแต่ละคนด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ แล้วก็มีหลายท่านนะคะที่สอบถามกับนีน่ามาด้วยนะว่า เอ่อ ในเรื่องของการแก้กรรม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆน่าจะแนะนำในเรื่องของการทำบุญให้เพิ่มเติมนะว่า ควรทำบุญกับอะไรดีนะคะ เพิ่มเติมกับบุญอะไรดีที่แบบว่าจะให้ให้มันเต็มร้อย เพราะว่าคุณขาดอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน่าจะแนะนำ แต่ขอแนะนำในเรื่องของการแก้กรรมมันก่อน เพราะว่ามีหลายท่านนะคือทักมาถามว่าวิธีการแก้กรรมของนีน่านะคือแก้กรรมยังไงนะคะ หมายถึงต้องไปทำพิธีไปสวดตัดกรรมอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ การแก้กรรมเนี่ยคือหมายถึงการผ่อนหนักให้มันเป็นเบานะคะ เวลาที่เราทำกรรมอะไรลงไปทุกอย่างนะคะ ลงมือทำแล้วอะ ลงมือทำไปแล้ว มันไม่สามารถจะแบบลบล้างหรือว่าแก้ไขมันกลับคืนมาได้ มันไม่สามารถเลย แม้กระทั่งความดีที่เราทำเอาไว้เยอะมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะลบล้างกรรมความชั่วที่เราทำเอาไว้ได้ แต่ความดีที่เราทำเอาไว้เยอะๆน่ะ มันจะมีส่วนช่วยให้ยับยั้งกรรมชั่วให้ผลช้าลง ความชั่วที่มันจะควรจะแบบตามเราให้มันทันเนี่ย มันก็ช้าลงชะลอลงนั่นเองนะคะ ผ่อนนะเป็นเบา มันจะเหมือนกับการเติมน้ำ น้ำข้างเนี้ยเป็นน้ำสีขุ่น ขุ่นมากเหลืองมากเลยนะอ่าเป็นเหมือนกรรมที่เราสร้างเอาไว้แต่น้ำข้างเนี้ยเป็นน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ที่ดื่มได้กินได้ใช่ไหมเออนี่คือความดีที่เราสร้างเอาไว้นะคะแต่เรายังสร้างไม่เยอะยังไม่เต็มแก้วเลยเต็มขวดเลยเราก็เพียงแค่ เติมความดีของเรานะคะ เยอะๆเยอะๆทดแทนกรรมที่เราทำ จนขนาดที่แบบว่าเราสร้างเอาไว้จนแบบว่าน้ำขุ่นๆตัวนี้ค่ะมันล้นออกจากปากแก้ว เหลือแต่น้ำสะอาดแทนที่มาแทนที่ แบบนี้ค่ะเราทำแบบนี้ไปตลอดนะคะนั่นหมายความว่า เขาเรียกว่าการอโหสิกรรมนั่นเองหลักการที่น่าแนะนำให้ทุกคนได้ทำกันก็คือการได้อโหสิกรรม อโหสิกรรมในที่นี้ ซึ่งนีน่าเองจะไม่สามารถจะพูดในตรงนี้ได้เพราะว่าหนึ่ง การแก้กรรมของแต่ละคนอ่ะ มันเป็นดวงของใครของมันมันไม่สามารถจะมาบอกตรงนี้ว่าเออต้องแก้กรรมแบบนี้แล้วมันจะได้คือมีบางท่านที่นีน่าทำคลิปไปนะคะแล้วก็ไปแก้ทำตามขอขมากรรมทำตามบางคนนี่คือเห็นผลลัพธ์แค่ไหว้ สองถึงสาม เดือนแรก สามารถที่จะแบบมีเงินไปปลดหนี้ใช้หนี้คือมันได้มาจากการแบบ เอ่อไหว้ขอขมาแล้วเขาให้โชค เขาเขาเอ่อพี่คนนี้เขาเล่าให้น่าฟัง คือเขาเข้าคอร์สนะสิ่งแรกคือเข้าคอร์สดูแบบส่วนตัวนะคะอันแรกเนี่ยคือเขาดูในคลิปก่อนแล้วก็ทำตามแล้วปรากฏว่าเห็นผลลัพธ์ ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาแบบส่วนตัวไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยเข้าคอร์สพอเข้าคอร์สแล้วคือไหว้สามเดือนแรก ปรากฏว่าแกถูกหวยติดกัน ติดกันเลยนะสามเดือนมีเงินปลดหนี้ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ไปปลดหนี้ใช้หนี้ ได้ใช้หนี้จริงๆเงิน แปดเก้าหมื่น นี่คือสิ่งที่เขาได้ทำอันนี้ส่วนที่เขาได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะให้นีน่าแนะนำในตรงนี้คือหนึ่งก็คือเราไม่สามารถพูดได้ชัดเจนว่าแบบเอ้ยเราเราแนะนำไปแล้วคนนี้ทำแล้วเขาได้ไอ้คนนี้ก็ทำเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันแม้ทั้งชื่อหรือนามสกุลวันเดือนปีเกิดของของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันวันตกฟากเวลาตกฟากก็ไม่เหมือนกันด้วยจะให้ขอขมาเหมือนกันอ่ะ เป็นราศีรวมได้ไหมได้แต่ได้แบบทำแล้วมันได้แค่เป็นบางคนเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือหลักการง่ายๆนะเพราะว่าก็ถามเยอะแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคือทำตามราศีหลายๆคนส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นผล เห็นผลเยอะเหมือนกันเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะอ่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวนีน่าขอดูซิว่าแนะนำดูซิว่าควรจะทำบุญด้วยอะไรเพิ่มเติมนะคะให้บุญของคุณนะคะมันเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า อย่าลืมการถวายน้ำให้กับทางวัดด้วยนะคะ อืม แล้วก็ ถ้ามีบุญไหนที่แบบว่าวัดนะคะ เขาบอกว่าต้องการเงินสมทบเงินในการสร้าง เอ่อ ซื้ออิฐหินดินทรายปูนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไปก่อสร้างวัด เพื่อไปก่อ ก่อวัด เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กิจของวัดอะไรประมาณเนี้ย เราสามารถที่จะเอาเงินนะคะ ช่วยสมทบได้นะคะ แล้วก็เอาเงินไปบริจาคทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เอ่อ บริจาคโลงศพไร้ญาติ หยอดเงินเลยนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ได้ อันนี้ส่งเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้คือบุญแรงมากเลยนะ ก็คือการรักษาศีลข้อสาม ศีลที่ไม่เกี่ยวข้องกับ กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่แฟนเรา ไม่ใช่สามีภรรยาของเรา ก็คือการแบบไม่ผิดศีลในเรื่องของการชู้สาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ศีลข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เออ ถวายน้ำ ถวายหลอดไฟ ถวายต้นเทียน ถวายเทียนนะคะ ปล่อยนกนะ ปล่อยนก ปล่อยปลาไหล ปล่อยนก ปล่อยปลาไหลด้วยนะคะ อืม แล้วก็ถวายข้าวสารนะคะ ให้กับทางวัดก็ได้ หรือว่าทางมูลนิธิที่เขาต้องการข้าวสารให้กับเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกัน เป็นข้าวสารแบบเป็นถุงเป็นกระสอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เราศรัทธานะคะ ก็จะทำให้คุณนะมีเสบียงบุญแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ขาดอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองอะโคตรแบบดีใจเลยนะ <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการมีสตินะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะ แล้วก็มีศีลห้าให้ครบนะคะ จงสุจริต เอ่อ เดี๋ยวนะ ลิ้นพันกัน จงสุจริตในหน้าที่ของตนนะคะ เจอกันใหม่นะคะในพีหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ